คู่แรกครับกำลังลงสู่สนามครับ ต้องบอกว่าพวกเขาคือทีเด็ดจากดินแดงกรุงเทพมหานครวิชูทิศจะเจอกับตัวแทนจากเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันฐานปัญญาครับ ไปออกทางขวาเลยครับและพักมาชิงกันจังหวะนี้แล้วใส่มาเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวิชูทิศขึ้นนำแล้วครับ อ่าแล้วจับพลิกลูกนี้ครับมาสวยครับแล้วลองใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วเป็นคนเดิมเลยครับ กิตภาสมาจรุงครับ
นี่ต้องชมคนได้จังหวะแรกด้วยครับ พลิกมาครับดูครับนี่ฮะตั้งใจหรือเปล่าครับถ้าตั้งใจนี่แจ่มเลยครับ
เติมขึ้นมาแล้วลองยิงด้วยซ้ายลูกนี้แล้วก็ยิงเข้าไปไม่พลาดครับสามประตูต่อศูนย์ครับวิชูทิศครับหนีออกไปอีกแล้วครับเป็นทางด้านภูชิต ช่อพกาแหละครับและนี่ครับตัดได้กลางสนามแบบนี้อีกแล้วครับแล้วก็ชากมาหน้ากรอบเขตโทษแล้วใส่ด้วยซ้ายลูกนี้ครับปัดไปได้แล้วดาบสองเรียบร้อยครับ และเหมือนจะเป็นแฮตทริกของกิตภาสมาจรุงด้วยครับ อยู่ที่บอลนิวสินครับลองยัดเลยครับ แต่ว่าติดกำแพงครับแล้วโดนวิ่งกดดันมาโอ้โหดึงสามคนหายไปในจอเลยครับแล้วจ่ายเข้ามาจังหวะนี้มีโอกาสต้องได้หรือเปล่าแล้วยิงลูกนี้ครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสี่ครับต้องชมทางด้านวสินเลยครับ จังหวะแรกครับ โอ้โห แล้วได้ประตูครับนี่ครับจังหวะนี้ครับวสินวาร์ปหายไปสามคนเลยครับและที่เหลือนี่จ่ายมาเข้ากลางอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ครับแล้วโดนบี้ตลอดเอาแล้วครับหลุดแล้ว จังหวะนี้ให้มาในกรอบเขตโทษแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับเอาแล้วครับตามมาแล้วเป็นสองต่อสี่ครับโดยนพทีเงินงามครับ
ให้มาครับ เบิร์นมาสวยคนเดียวแบบนี้แล้วก็หายเลยครับประตูที่ห้าครับ มาจนได้ครับ ห้าประตูต่อสองครับ
ก็เป็นนั้นว่าทางด้านของวิชูทิศครับเอาชนะฐานปัญญาไปห้าประตูต่อสองเลยครับก็แสดงความยินดีกับวิชูทิศครับ ส่วนฐานปัญญาก็เป็นกำลังใจให้นะครับปีหน้ากลับมาใหม่ครับ อ่าครับและผู้เล่นยอดเยี่ยมครับ Man of the Match ครับกิตภาสมาจลุงครับ นี่ครับรับเสื้อจากโวไปเลยครับ แล้วก็รับลูกฟุตบอลจากโวครับจากการทำแฮตทริกของกิตภาสบ้าจลุงครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่กับกิตภาส
ฝากติดตามเรื่อยๆครับ วิชุทิศแรงตามลม
วิชุทิศแรงตามลมครับเจอกันรอบต่อไปสิบหกทีมสุดท้ายครับยอดเยี่ยมมากๆครับ
เอาครับ คู่ต่อไปพลาดไม่ได้ครับ กีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีพบกับอัสสัมชัญศรีราชาครับ
แล้วเก็บบอลเล่นลูกนี้ฉกมาได้ครับมาครับอัสสัมชัญศรีราชาขึ้นมาสามคนออกมาทางขวาแล้วลองใส่ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอัสสัมชัญศรีราชาครับขึ้นนำไปก่อนครับ เปิดบอลขึ้นมาครับ แล้วดีดมาลูกนี้ เอาบอลลงครับตวัดยิงเลยครับแล้วหายเลยครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะยิงแบบนี้ครับสุดท้ายครับตีเสมอได้สำเร็จครับ กีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เนี่ยครับโอ้โหดูครับ แล้วที่มาลูกนี้ พยายามจะพลิกมีเพื่อนเติมไปแล้วมาอีกแล้วครับได้ยิงลูกนี้เอานำเลยครับแซงเลยครับแล้วเป็นคนเดิมครับ โอ้โหมีบุญผลประดิษฐ์ครับ
อัสสัมชัญศรีราชาจะขึ้นมาครับสองต่อสองเลือกสับล็อกเข้าในแล้วจ่ายมาเพื่อนเติมขึ้นมาแต่งหนึ่งทีขอลองใส่ด้วยซ้ายลูกนี้แล้วก็แทปอินเข้าไปครับสองประตูต่อสองง่ายๆเลยครับหมายเลขสิบเจ็ดครับ เก็บบอลเล่นได้ครับให้มาแล้วโอ้โหเสียบอลให้ทางด้านอัสสัมชัญศรีราชาเข้ามาพลิกลูกนี้สวยแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษแล้วครับ
นี่ครับจังหวะจ่ายยัดเข้ามาแล้วพลิกลูกนี้โอ้โหบอลไปแล้วครับแล้วไปเตะที่หน้าแข้งเลยครับ อัสสัมชัญศรีราชาวิ่งมายิงลูกนี้เอาแล้วครับ แซงแล้วครับแล้วก็เป็นแฮตทริกด้วยครับเนี่ยครับยกนิ้วเลยครับสามนิ้วครับ
อ่ะเดี๋ยวเช็คกันอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวดูภาพอ่ะแล้วผู้ตัดสินให้เลยครับแล้วตวัดเอ้าได้เลยครับ
เอาเอาได้เลยครับ
ได้เลยครับไม่รู้แล้วครับตอนนี้ สามสาม แล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหไม่ต้องไปคิดถึงจังหวะก่อนหน้านั้นครับ โอ้โหเอาแล้วครับหลายรถหลายชาติหลายจังหวะเอาบอลลง รอจังหวะนี้ครับแล้วเปิดมาลูกนี้มงสะบัดเอาหายเลยครับ
โอ้
โอ้โหสี่ประตูต่อสามครับขึ้นนำครับทางด้านอัสสัมชัญศรีราชา
มาที่ณชนนท์หลองยิงดูนี้เอาละหายไปเลยครับโอ้โหสามเหลี่ยมเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ให้มามีเหลี่ยมยิง ปั่นลูกนี้ครับสามเหลี่ยมเลยครับหมดสิทธิ์เลยครับทางด้านอดิศรครับ โอ้โห
มีทางขวามีเพื่อนแล้วจ่ายลูกนี้จับด้วยขวาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห หกประตูต่อสามครับ จับแล้วโยกซ้ายขวายังไม่ได้ยิงครับตอกส้นลูกนี้ไปเพื่อนแล้วโอ้โหดูครับยังไม่ยิงอีกครับ ปั่นลูกนี้โอ้โหดูครับ โอ้โหง่ายๆเลยครับกัปตันทีมครับ ดูครับทำอ้าวแล้วดักได้อ้าวแล้วครับจะพอได้มีลุ้นไล่มาไหมครับลูกนี้ยิงลูกนี้อ้าวแล้วครับได้มาแล้วครับไล่มาแล้วครับเป็นสี่ต่อเจ็ดครับจากเบอร์เก้าครับ ภูทะเนศสมจิตครับ ดูครับโยกอยู่แล้วดูครับ จ่ายลูกนี้ลองยิงนี้โอ้โหดูครับ หายเข้าไปอีกแล้วครับ โอ้โหดูครับแล้วอัสสัมชัญศรีราชาคืนกลับมาลูกนี้จะได้ยิงไหมครับ ดูครับจับบอลแล้วยิงลูกนี้อ้าวแล้วครับประตูที่เก้ามาจนได้ครับ เป็นเบอร์หกครับศิลภพครับแล้วก็จบเกมครับ อัสสัมชัญศรีราชาครับเอาชนะโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีไปได้ครับเก้าประตูต่อสี่ครับ นี่ครับ Man of the Match ของเราครับ เป็นเบอร์สิบเจ็ดครับ รัตนวัฒน์วงศาพรมครับ ทำคนเดียวสี่ประตูครับในเกมนี้ครับ
หลังจากนี้ไปก็จะมีทุกนัดแล้วครับแล้วก็แถมลูกฟุตบอลไปด้วยครับ
ครับ นี่ ครับแหมสี่ประตูครับในเกมนี้ครับ
ฝากพี่ๆศิษย์เก่าหรือผู้ปกครองทุกคนครับตามเชียร์พวกผมเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
เจอกันรอบต่อไปครับอัสสัมชัญศรีราชาครับ
แล้วคู่ต่อไปครับห้ามพลาดครับพระโขนงพิทยาลัยพบกับอัสสัมชัญธนบุรีครับ ปั่นด้วยขวามาจังหวะนี้โอ้โหมันทะลุไปหมดครับและซ้ำจังหวะนี้เรียบร้อยครับประตูแรกมาแล้วครับอัสสัมชัญธนบุรีครับ
เอาละครับ โอ้โหเนี่ยครับเราเพิ่งเปลี่ยนแปลงเวลาเพิ่มขึ้นแล้วดูลูกนี้ก้มหน้าลองยิงนี่ติดบล็อกครับแล้วไปเข้าทางปืนอีกแล้วตวัดกลับเข้ามาโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้
แม่ ศิรสิทธิ์ทรัพย์สินครับ
ครับ
โอ้โหดูครับ
นี่ครับ ถอยมาจังหวะนี้ ให้มาตรงกลางหมุนมาดีครับจังหวะนี้มีโอกาสยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ระยะนอกกรอบเขตโทษยิงดีเหลือเกินครับ
จ่ายมาครับดนุพลแล้วพลิกมาเป็นเบอร์เจ็ดครับ ศิรสิทธิ์ทรัพย์สินครับเนี่ยครับ ดูครับโอ้โห แตะเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้หายเข้าไปเลยครับเป็นประตูที่สองของตัวเองครับอ้าวแล้วตัดบอลเอาก็เสียอีกครับไกรวิทย์ลากเข้ามาฝากเพื่อนไว้ไปถึงเส้นหลังเปิดเข้ามาโอ้โหมันย้อนหลังไปหน่อยครับแม่ถลำตัวถลำแล้วซ้ำลูกนี้เอาหายไปเลยครับ สี่ศูนย์ ครับมาจนได้ครับ
ดูครับภาพช้าครับจังหวะนี้มันเหมือนไม่มีอะไรนะครับโหนหม่งมาแล้วพยายามจะเคลียร์ออกมาแล้วโอ้โหวอลเล่เลยครับไม่จับสักนิดครับ
พยายามจะพลิกบอล ลูกนี้ลองยิงเองลูกนี้แม่ยังตรงตัวผู้รักษาประตูแล้วซ้ำลูกนี้อ้าวเข้าไปเลยครับ
เอ้า สวยงามครับลูกนี้ครับโอ้โห
นี่ครับจังหวะยิงจังหวะแรกของศิรสิทธิ์ก่อนครับแล้วลูกนี้ครับแม่ เหมือนจะกึ่งกึ่งจักรยานอากาศด้วยซ้ายครับ
ครับ โอ้นี่ฮะ
นี่ครับโอ้โห
ในกรอบเขตโทษเข้าไปแล้วครับ เลาะมาจังหวะนี้ให้มาสวยงามครับเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับประตูที่หกมาแล้วครับ
ปฏิพัฒน์แล้วดูเนี่ยครับศิรสิทธิ์เปิดไปลูกนี้โอ้โหดูครับใช้อะไรยิงครับเดี๋ยวดูครับ
<laughs> ใช้พุ่งชนครับ
โอ้โห
โอ
หรือเป็นเนี่ยครับ
้
แม่ตัวสำรองที่ลงมาใหม่หรือเปล่าครับ
ครับวชิรวิทย์สิริหรือเปล่าครับแม่เหมือนจะเป็นหมายเลขสองนะครับ
อ่าเดี๋ยวดูครับ
ทางด้านอัสสัมชัญธนบุรีครับเอาชนะพระโขนงพิทยาลัยไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ และผู้ที่เป็น เอ็ม วี พี นัดนี้ได้แก่ศิรสิทธิ์ทรัพย์สินครับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำนัดนี้ครับ
แล้วก็
แล้วก็พร้อมรับลูกฟุตบอลไปด้วยครับหลังทำประตู สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ครับ
ครับ
โอ้สามประตูครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆอัสสัมชัญธนบุรีครับทั้งศิษย์ใหม่แล้วก็ศิษย์ปัจจุบันครับ ขอบคุณที่เชียร์ตั้งแต่แมตช์แรกจนถึงแมตช์นี้ครับ ครับ พวกผมจะเข้าไปถึงรอบชิงให้ได้ครับจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
อ้าวเจอกันครับเป้าหมายคือรอบชิงครับอัสสัมชัญธนบุรีครับและคู่ที่จะลงสนามครับแชมป์ปี สองพันแปด เจอแชมป์ปี สองพันยี่สิบสาม ครับสิงห์ร้ายบางเขนจากกรุงเทพมหานครเจอมัธยมบาซิลจากศรีสะเกษสารวิทยาดวลกันทรารมครับ ทศธรวิ่งมาใส่ลูกนี้มาแล้วก็ปัดไว้ได้ครับโอ้โห คาถาของเขายังอยู่ครับ โอ้โหรัตพลครับ
นี่ครับทศธรยิงครับรัฐพลนี่พุ่งเป็นซูเปอร์แมนเลยครับโอ้โหสะใจครับปัดไว้ได้ยังไงครับโอ้โห
โอ้โหบินปัดลูกนี้คิดว่าหายแล้วจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับไม่ไหวแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสารวิทยาขึ้นนำครับเกินจะต้านครับเอาครับสิงห์ร้ายบางเขนออกนำทางด้านกันทรารมครับ
โอ้นี่ครับ ทศธรแหละครับให้มาจังหวะนี้ชาร์จเข้าไปครับนี่ครับหมายเลขห้าครับทศธร เคลียร์วณิชพงศ์ครับ
โอ้จังหวะยิงฟรีคิกแล้วมันไม่ได้ครับโดนปฏิเสธเพราะฉะนั้น
พงศ์ ครับ โอ้
ซ้ำลูกนี้เลยครับและนี่ครับอาจารย์สกลเกี้ยงประเสริฐครับมานั่งชมเกมคู่นี้ด้วยครับ
โอ้โหครับแล้วนี่ครับเป็นจังหวะของการทารมบ้างครับแล้วยังไงครับขวามีแล้วยิงเองเลยแล้วต้องออกแรงปัดครับจังหวะนี้เคลียร์มา
อีกชุดหนึ่งครับชาวี กระชากขวามายัดลูกนี้และสกัดไว้ได้ครับ เอาทุกอย่างมาขวางไว้ครับสารวิทยาครับนี่ครับกองเชียร์เครียดเลยครับ
กองเชียร์เริ่มเชียร์ให้ทางด้านการทลมเล่นครับเอาละครับล็อกมาจังหวะนี้ยกมาลูกนี้แปะลูกนี้โอ้โหโอกาสดีที่สุดครับ แปะออกหลุมเสาออกไปครับ
โอ้โหโอกาสของกันทลาลมครับ ชาวีครับได้สัมผัสบอลลูกนี้ครับแต่ว่าตั้งขาแล้วยิงออกไปผู้สินเป่าโบราณการแข่งขันครับเป็นสารวิทยาครับเอาชนะกันทาลมเข้าสู่รอบต่อไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับก็บอกว่าทั้งสองทีมเล่นได้ดีครับ เอาละครับและ Man of the Match ครับเป็นหมายเลขห้าสารวิทยาครับทศธรเทียวนิชพงศ์ครับ
ฝากเชียร์โรงเรียนสาราวิทยาด้วยครับ ขอบคุณที่ส่งแรงเชียร์ให้พวกเราครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับ
เกมหน้าเจอกันครับสารวิทยาสิงห์ร้ายบางเขนครับ
เอาละครับแต่มาลุ้นคู่นี้ก่อนครับ เทพศิรินทร์พบกับสนามชัยเขตครับ
ครับ
ให้มาจังหวะนี้เทพศิรินทร์อยู่ริมเส้นฝั่งซ้าย ให้มาตรงกลางแตะมาจังหวะหนึ่งแล้วล็อกเข้ามาแล้วยิงลูกนี้
โอ้
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่แหละครับบุกอยู่ฝั่งเดียวครับสนามชัยเขตแต่เทพศิรินโต้มาจังหวะนี้เป็นประตูครับณัฐภพชัยมงคลครับ
แล้วเป็น ครับเนี่ยครับเป็นกัปตันทีมครับแหม่ลูกแม่ลำเพยครับได้เฮกันลั่นเลยครับวนอยู่ครับ พรหมพิริยะแหม่ส่งเสียบอลครับแล้วลูกนี้ตัดบอลได้ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสวยจริงๆครับ เป็นเบอร์สิบเอ็ดหรือเปล่าครับเนี่ยครับ พงศกรศรีลาพัฒน์ครับแม่
ก็ต้อง
ตีเสมอให้ทีมได้ครับ
ก็ต้องบอกว่าพงศกรศรีลพัฒน์ที่มีโอกาสส่องหลายครั้งครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับนี่ครับใครครับ
ใช่ครับ
นี่ครับโอ้โหพงศกรศรีลาพัฒน์ครับ
นี่ครับ
โอ้มีโอกาสส่องหลายครั้งและครั้งนี้ครับประสบความสำเร็จแล้วครับโอ้โห
โอ้ดูครับ
ยิ่งดีจริงๆครับจังหวะนี้ป้ายมาให้สนามชัยเขตแล้วมาเอาได้บอลด้วยครับแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเอาแล้วครับจากตามหลังตอนนี้ขึ้นนำแล้วครับ โอ้โหทางด้านของนรกรศรีลาพัฒน์ครับคู่พี่น้องนี่ทำไปสองประตูครับคนละประตูครับ
ใช่ครับ โอ้โหยิงทั้งพี่ทั้งน้องครับแล้วเลือกยิงเสาแรกเลยครับ เดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ครับ
โอ้
คือมาตั้งกันที่ทศพรครับทศพรทิ้งยาวมาข้างหน้าลูกนี้ครับ แหมแล้วบอลตกมาเกี่ยวบอลเล่นยิงลูกนี้ไม่โดนครับแล้วซ้ำลูกนี้ไม่เหลือครับเอาละครับสองประตูต่อสองครับ โอ้โหเอาจนได้ครับ จากการสาดยาวมาของทศพรผู้รักษาประตูนี่ครับจังหวะได้ประตูครับ
แล้วเปิดมาลูกนี้ เอาแล้วพักอกลงได้แล้วพลิกมาลูกนี้ยังไงดีครับ แล้วจิ้มมาให้มาลูกนี้เรียบร้อยครับเอาแล้วครับโอ้โหวินาทีสุดท้ายจริงๆครับนาทีบาปครับโอ้โหเป็นทางด้านของกันตพลกลิ่นหอมครับ
อ้าว โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับลูกแม่ลำเพยครับเฮกันลั่นอัศจรรย์แทบพังครับตรงนี้ โอ้โหครับ
นี่ครับบังไว้ครับเปาลิครับแล้วยังไงครับมันนัวๆกันอยู่ให้มาลูกนี้แล้ว
โอ้โห
นี่ครับ กันตพลกลิ่นหอมครับ
โอ้โหเนี่ยครับต้องชมด้วยครับปวลิตครับที่ไป แย่งบอลมาได้บอลกรุบขิกๆแล้วเนี่ยครับมาถึงคนนี้ครับตัวสำรองที่ลงมาครับกันตพลกลิ่นหอมครับโอ้โหเป็นอันว่าเทพศิรินทร์ครับเอาชนะสนามชัยเขตจากฉะเชิงเทราไปได้ครับสามประตูต่อสองแบบสุดมันครับ โอ้โหแล้วเนี่ยครับแฟนๆของ
นี่กองเชียร์อึ้งเลยครับกองเชียร์สนามชัยเขตครับ
สนามชัยเขตครับ ยังบอกอยากเชื่อสายตาครับ มันเกิดขึ้นแล้วครับนี่ครับ
เอาละครับนี่ Man of the Match ครับ เป็นทางด้านของ ณัฐภพชัยมงคลครับ
เป็นยังไงบ้างครับเกมนี้ที่เจอกับสนามชัยเขตค่อนข้างที่จะอึดอัดแล้วก็เข้มข้นทีเดียวครับ
ใช่ครับกดดันมากครับ เพราะว่าเจอกันหลายรอบแล้วครับ ก็เป็นเกมที่สนุกครับ
อยากจะฝากอะไรถึงลูกแม่ลำเพยหน่อยซึ่งยอดชมกว่า เก้าหมื่น ใน TikTok Live รวมถึงรวมๆแล้วแสนกว่าเกมหน้ารอบ สิบหก มันยากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอยากจะฝากอะไรถึงกองเชียร์ที่มาที่สนามแล้วก็ชมอยู่ไลฟ์สดครับ
ก็ขอบคุณ ลูกแม่ลำเพอทุกคนครับ ที่เข้ามาเชียร์พวกผมกันเต็มสนามขนาดนี้ครับ ก็รอบต่อไปขอเยอะกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ